เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาสาน กระติบข้าวลายรูปหัวใจเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็เอาสีเขียวครับนี่เขียว เขียวกับเหลืองครับ รูปหัวใจก็สิเป็น เอาเหลืองครับ คือตอกนี้ ยี่สิบหมู่ครับหมู่ละสามเซน อันนี้ก็ยี่สิบครับนี่สีเขียวนี่ครับ สีเหลืองนี่ก็ เหลืองนี่ก็ยี่สิบคือกันครับนี่ ยี่สิบหมู่คือกันเป็นหมู่ละสามเซนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งขั้นตอนการสานเลยครับนี่ ที่แรกนี่เขาจับตรงไหนก็ได้ครับจับมองไหนก็ได้เส้นไหนก็ได้เนาะครับเนาะจับขึ้นมาแล้วก็ ให้ จงสีเหลืองไว้นี่ครับนี่สีเหลืองไว้นี่ สองเส้นครับ แล้วเราก็ปล่อยลงไปเลยครับนี่ ปล่อยสีสีเขียวนี่ลงไปหาเส้นครับ ปล่อยสีเขียวลงไปหาเส้นแล้วครับเนาะสีเหลืองเส้นแรก ปล่อยลงไปครับนี่ทับเลย ทับเขียวนะครับทับถึงหาเส้นครับ ต่อมากับเส้นที่สองครับ เหลืองเส้นที่สองเนาะ ปล่อยลงไปทับเขียวเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยเขียวลงไปสามเส้น แล้วก็งัดเหลืองขึ้นมาครับ แบบนี้ครับนี่ เส้นที่สองเหลืองเส้นที่สามเหลืองเส้นที่สามนี่ครับนี่ ปล่อยลงไปครับ ไปไปแล้วก็ปล่อยเขียว เส้นที่สองลงไป งัดเหลืองขึ้นมาครับนี่ แล้วเอาลงเอาลงช่องเดียวกันครับนี่ ช่องเดียวกันมันที่เป็นที่หาครับนี่ แล้วก็เหลืองเส้นที่สี่ครับปล่อยลงไป ทับทับเขียวนี่ครับ แล้วก็ปล่อยเขียวขึ้นมาครับนี่ปล่อยเขียวลงไปครับนี่ แล้วก็งัดเหลืองขึ้นมา แล้วก็ปล่อยปล่อยเขียวลงไปเส้นหนึ่งครับนี่ เป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็เหลือง เหลืองเส้นที่ห้านะครับนี่ ปล่อยลงไปปล่อยลงไปเลยครับนี่ให้ทับสามเส้นครับทับ เขียวสามเส้นเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเลยครับนี่พอห้องเสร็จแล้ว นะครับ มันสีออกมาแบบนี้ครับนี่เป็นรูปหัวใจ หลังจากได้ดอก ดอกหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ทีนี้เขาก็มาดอกที่สอง คือเก่าแล้วครับนี่ ห้าเซน เขียวห้าเซน แล้วก็มาเหลือง เหลืองก็เอาไว้สองเซนเนาะครับเนาะนี่ แล้วก็ ปล่อย เหลืองลงไปครับทับเขียวนี่ห้าเซน เส้นที่สอง ปล่อยลงไป ปล่อยเขียวลงไปสามเซนครับนี่ งัดเหลืองขึ้นมาครับ อันนี้เส้นที่สามครับนี่เหลืองเส้นที่สาม งัดขึ้นมาแบบนี้ครับ เหลืองเส้นที่สี่ครับ ไปลงไปแล้วก็ ปล่อยเขียวลงไปทับนี่ครับทับเหลือง งัดเหลืองขึ้นมา ปล่อยเขียวลงไปอีกเส้นหนึ่งครับ แบบนี้ครับ เหลืองเส้นที่ห้าครับนี่ เส้นที่ห้าเนาะ ปล่อยไปทับเขียวสามเส้นเลยครับนี่ เห็นไหมครับ ได้หัวใจ ดวงที่สองแล้วครับนี่ ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ทีนี้เขาก็มา เอาดวงที่สามครับ ดวงที่สามนี่ก็ คือเก้าละครับเขียวหาเซน นับเขียวไปหาเซนแล้วก็เหลือง เหลืองนี่จงไว้สองเซนครับนี่ให้ให้เขียวนี่ครับได้ทับ แล้วก็ ปล่อยเหลืองเส้นแรก ทับให้ไปทับเขียวครับนี่ ทับทั้งหาเส้นเลยครับ เส้นที่สองเนาะ นี่ครับ ก็งัดขึ้นมาครับนะ เส้นที่สาม เส้นที่สาม นี่เส้นที่สี่ งัด เหลืองขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปล่อยเขียวเส้นที่สามลงไปครับ แล้วก็ปล่อยเหลืองลงไปทับครับนี่ เหลืองเส้นที่ห้าก็ปล่อยลงไปทับเขียวสามเส้นแรกนะครับนี่ ก็สิได้หัวใจ ครับรูปหัวใจ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เขาก็ <coughs> ได้หัวใจสามดวงแล้วครับเนาะ เอากระติสานไปจนครบพูดละครับ แล้วก็มา ดวงต่อไปครับ หัวใจดวงต่อไป คือเก้าละครับเขียวหาเส้น เขียวหาเส้นปล่อยเหลืองเส้นแรกลงไปครับ ปล่อยทับถึงหาเส้นเลยครับนี่ เห็นไหมครับทับหาเส้นแล้ว เหลืองเส้นที่สอง ก็ ปล่อยเขียวลงไปเส้นหนึ่งเนาะครับเส้นแรกปล่อยลงไป แล้วก็ปล่อยเหลืองลงไป ให้ แล้วก็เข้ากับปล่อยเขียวลงไปทับเหลืองนะครับเขียวนี่สามเส้น นี่ครับ นะครับนี่ เขียวตัวนี้ที่สามเส้นเนาะครับนั่นนี่ครับ สำหรับ เหลืองเส้นที่สามครับเราก็ปล่อยลงไป แล้วก็ ปล่อยเขียวลงไปแล้วก็งัดเหลืองขึ้นมาครับ แล้วก็ทับ เขียวสามเส้นครับ เส้นที่สี่ ก็ปล่อยลงไปอีกครับ แล้วก็ นี่ครับเขียวเส้นที่สองปล่อยลงไป งัดเหลืองขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเขียวลงไป เส้นที่ห้าครับ เหลืองเส้นที่ห้าเนาะ แล้วก็ปล่อย ปล่อยลงไปทับเขียวสามเส้นแรกนะครับนี่ นะครับ รูปหัวใจกสิมาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ให้เบิ่งเลยครับ เราก็สานมาถึง หอดดอกสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะนี่ เหลืออยู่หาเส้นครับนี่ สานให้มันครบแล้วครับ ไปเหลืองลงไปครับ เหลืองทับเขียวทั้งหาเส้นเลยครับนี่เส้นแรกครับเหลืองเส้นแรกเหลืองเส้นที่สองลงไป แล้วก็หลอดไปสามเส้นครับ งัดขึ้นมา นี่ครับนี่ เส้นที่สอง ก็เหลืองเส้นที่สาม เหลืองเส้นที่สี่ครับ ไปเขียวลงไป งัดเหลืองขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเขียวอีกครับ เหลืองเส้นที่ห้า นี่ครับมันก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจเลยครับนี่ พอเรา พอเราได้ครบแล้วเนาะครับเนาะได้รูปหัวใจ ครบรอบแล้ว ทีนี้เราก็สิมาขึ้น ลายเวียนครับ แถวนี้เราเอารูปหัวใจไป ดวงเดียวครับนี่แถวเดียว ทีนี้เราก็สิมาขึ้นลายเวียนครับ ตรงนี้แหละครับนี่ ให้เราสังเกตนะครับนี่ รูปรูปหัวใจเนาะ นี่ครับนี่ เอาเส้นนี้ครับนี่เส้นนี้ ตรงนี้นะครับนี่ เอาเส้นนี้ ก็เอาขามเหลือง ขามเหลืองไปสองเส้นครับ ทีนี้เขาก็มาไหลเลยครับนี่ เอาเขียวนะครับไหลเข้าช่องเลยครับ ให้เข้า เส้นละช่องครับนี่ ครับนี่ ไอ้เขียวนี่เขาเหลืองเราช่องครับเนาะ นี่ครับนี่ ไล่ไปเรื่อยๆพุ่นละครับนี่ ครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาสานต่อไปแล้วครับ หลังจากที่เราสานครบรอบแล้วเนาะครับเนาะ รอบ กระติบเข่าเลยทีนี้เราก็สิมา ขึ้นลายเวียนครับนี่ ลายเวียนนี่ก็คือ ลายสองนอนนั่นแหละครับ เอิ้นอาจจะเอิ้นบ่คือกันครับอันนี้ลายเวียนที่นี่เขาก็ งัด เหลืองนะครับนี่ขึ้นมาแล้วก็เขียวนี่ครับนี่ ให้ขามเขียวนี่ สองเส้นครับ ขามเท่าละสองเส้นครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆล่ะครับนี่ลงเท่าละช่องเท่าละช่อง ลายสองเวียนนี่ก็คือสิบ่ยากหรอกเนาะครับเนาะมันเป็นลายพื้นฐานของสานกระติบข้าวครับนี่ ก็สิเป็นกันหมดทุกคนอยู่ละครับนี่ เพราะว่าเป็นลายพื้นฐานครับนี่ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ กระติบข้าวลายรูปหัวใจครับนี่ แต่ว่าไอ้นี่มันยังสั่นอยู่เนาะครับเนาะนี่ ยังสั่นอยู่เพราะว่ากระติบข้าวมันกับบ่สั่นแบบนี้เฮาเฮาสิเฮ็ดหัวใจขึ้นมาอีกดวงหนึ่งครับนี่เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับนี่เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แต่ว่าเฮาจะเอาขึ้นมานี่แหละครับนี่มันสิพอดีครับนี่ มันสิ มันสิเป็นแบบนี้ครับนี่ ที่เฮาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนั่นเนี่ย ถ้าถ้าเอาแถวเดียวนี่มันก็เตี้ยโพดกระติบข้าวก็เตี้ยเฮาก็ต้องเอาเป็นสองแถวครับนี่มันก็เลยพอดีครับนี่ อันนี้เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยว นี่ก็ได้ กองเขารูปไล่หัวใจ งามๆอีกกองหนึ่งครับนี่ เอาสองเนาะครับเนาะ หัวใจแถวล่างนี่กับแถวบนครับนี่ เพราะว่าถ้าเอาแถวเดียวนี่มันจิต่ำกองเขามันจิต่ำครับมันก็สองสองแถวกับพอดีครับ ต่อไปก็เป็น สารไล่เวียนขึ้นไปแล้วก็ม้วนเก็บขอบ ครับนี่ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเฮาฝากกดไลค์กดติดตามช่องเลยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ